คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม
เป็นไงครับพี่แซค
โอ้ต้องบอกว่าสามเทปที่ผมนั่งมานะฮะ
อืม
เขาเอาอยู่เขาเอาอยู่ทุกเพลงเลยฮะ
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะไม่แตะเรื่องร้อง นี่ของเขาเลยฮะเขาทำได้ดีมากแต่ว่าผมชอบ mindset วิธีการคิดของเขา
อืม
ในการที่ไม่หยุดพัฒนา
อืม
ครับผมแล้วก็ หาโอกาสวิ่งหาโอกาสให้กับตัวเอง ครับผมหวังว่าสักวันหนึ่งจะเห็นเขาเป็นศิลปิน ครับผม
ขอบคุณครับพี่ไทยครับ
เพลงนี้ก็ น้องต้นข้าวก็ร้องดีนะแต่เห็นร่องรอยอะไรบางอย่าง มันมีเสียงหายใจที่ดังขึ้นมันมีการเหนื่อย รู้เลยว่าต้นข้าวเริ่มจะเหนื่อยเพราะว่าเพลงนี้เมโลดี้มันเยอะคำมันเยอะมันก็ต้องมี เสียงลมหายใจเริ่มเริ่มมาแล้วก็เพี้ยนต่ำหน่อยๆเดี๋ยวรอคำตัดสินครับขอบคุณครับ
ครับเป็นไงครับ
ก็ เห็นในในความเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าในความเหนื่อยนั้นแต่มันก็ด้วยความที่ว่าต้นข้าวมีเสียงที่มันมีเสน่ห์เนอะเวลาที่ร้องขึ้นเสียง head tone อะไรเงี้ยมันเป็น
เฮดโทนหรือเสียงหลบ
มันเป็นเสียงที่เป็น character เขาแล้วมันเป็น เสียงที่เราได้ยินแล้วมันจำแล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นเสียงเขาอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เป็น เป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นบุคลิกของคนที่ จะเป็นนักร้องได้เนอะเยี่ยมค่ะ
ครับเชิญคุณสลาครับ
เพลงนี้เป็นเพลงลูกทุ่งทรงสตริงนะพูดภาษาแบบนี้
อืม
ซึ่งถ้า คนไม่ไม่เก่งรอบด้านเนี่ยจะจะเอาไม่อยู่ พอต้นข้าวร้องได้ขนาดนี้ก็ถือว่าหนูมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงที่หลากหลายมาก มันเลยเกิดข้อดีขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือร้องแล้วเป็นตัวของตัวเอง รวมไปถึงการสถิตอยู่กับเพลงเวลาร้อง อย่างที่ครูบอกได้ว่าทุกคนอยากได้ยินก็คือเวลาร้องเพลงนี่เอาหัวใจอยู่กับเพลง
อืม
อย่าไปกังวลเรื่องสวยเรื่องอะไร แล้วมันจะมาเองลูกมันมีคำพูดของคนลูกทุ่งคำหนึ่งซึ่งเป็นอมตะมากก็คือว่าถ้าร้องเพราะแล้วมันจะหล่อเอง ถ้าเป็นผู้ชายนะ
อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ร้องเพราะแล้วมันจะสวยเอง แต่นักร้องเวลาดังมักจะสลับที่กัน จะห่วงสวยก่อนร้องเพราะ
อืม
จะห่วงหล่อก่อนร้องดี
อืม
มันมักจะเป็นอย่างนั้นแต่วันนี้ต้นข้าวร้องเพลงนี้นี่สถิตอยู่กับเพลงด้วยและมันทำให้ยิ่งร้องยิ่งสวยขึ้นนี่คือข้อดีจุดอ่อนก็มีเพียงความล้าและก็อาการไม่มั่นใจในตอนเริ่มต้นเท่านั้นเองลูกเราเปรียบเทียบนะครับ
ขอบคุณครับ